สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีครับแม่น้อยครับ
จ้าสวัสดีจ้า เอฟ ซี ทั้งหลา
ครับ
ย มื้อนี้โค้งคือสิแม่นโค้งสุดท้ายเนาะมื้อนี้เนาะ
อ่า แมนครับผมครับผ้าท่านผู้ชมครับผ้าเอฟ
จ้า
ซี แฟนคลับทั้งสองครับผมมาตาม
ยายน้อยก็หัวจะมาตะวัด
โค้งสุดท้ายน้ำยายหน่อยครับ มาฟังมาชมน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับว่ายายหน่อยเพิ่นจะเน้นตัวไหนเนาะยายหน่อยเนาะ
จ้า
ครับผมเอาครับ ไปฟังไปชมน้ำกันครับท่านผู้ชม
ได้ไปหาเพิ่น
อ่า มาฟังน้ำกันเนาะยายหน่อยเนาะ
จ้า
ว่าโค้งสุดท้ายนี่
เอากัน
อ่าฟันธงตัวใดฝันอีกบ่เนาะยายหน่อย
จ้า
ครับ
เป็นจั่งใดแม่ฝันดีบ่
ฝันดีบ่
ฝันมื้อคืนมีแต่ฝันว่าอั่น จักไปงานอีหยัง
ครับ
อันคนหลายหลายแต่ว่าคล้ายๆคือจะว่าเขาเจ้าสู่ขวัญนั่นมีผู้เฒ่าผู้หนึ่งนั่งอยู่โต๊ะเฒ่าอั่นแม่นคือคนภูเขานี่แต่งตัวแบบพวกแมวพวกหยังนั่นแหมแม่ม
อ่า
ค่ะ
ครับ
ใส่ตุ้มหูเงินยาวๆนั่นแหม
อืม ค่ะ
แล้วเขาเจ้าก็ใส่อันนั้นผมเป็นเหลี่ยมยุบๆๆๆๆอยู่เอ้าว่าซั่น คนศาสนาใดน้อนี่ว่าซั่นยายน้อยว่า
ครับ
กูคือบ่เคยเห็นว่าซั่น
อืม ค่ะ
อืม
บัดนี้ยายน้อยก็เบิ่งนางเบิ่งอยู่โดนเติบบัดนี้คนเบิดแล้วยายน้อยเลยเข้าว่าสิไปกราบเพิ่นแล้วสิไปอวยพรให้เพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
ครับ
โดยที่ว่าบ่รู้จักเขาเจ้าโดดไปบัดลูกชายเพิ่นที่นั่งอยู่เคียงกันน่ะกับแม่ใหญ่เฒ่านั่นเพิ่นเอาเงิน
ค่ะ
ครับ
เงินเงินสมัยเก่านี่แหม เงินสมัยเก่าเป็น
ค่ะ เงินห้างบ่
เออเป็นคือเงินห้างนี่แหมแม่นนั่น อันแม่หมู
ค่ะ
เอามาแล้วมาเอาใส่มือยายน้อยโลดว่าเอาเอาเอาเจ้าเจ้าฟ้าเอาเจ้าไปผมให้เจ้าว่าซั่น
ครับ
ว่า
อืม
โอ
แม่
้
ว่ากับยายน้อยแหม
อืม
ยายน้อยโลดกำเอา กำเอาเงินนั่นน่ะ บัดนี้ยายน้อยไปไปเจ้าไปเด้อว่าซั่นแม่ผมเสียนว่าผมเอาเงินนั่นของอัน แต่พ่อแต่แม่ผมให้ว่าซั่นผมอันนี้อยู่นำผมแต่ผัดเกิดมานี่บัดผมสิให้แม่ว่าซั่น
ครับ
มันเอาใส่มือยายน้อยยายน้อยเอาบัดนี้แม่มันเหลียวมาเห็นบัดนี้ว่าเอาเฒ่า
อืม อ่า อืม
มันเจ้าเอาเงินข่อยบ่ว่าซั่นตาตีตาล้านซะอยู่ไล่ยายน้อยแม่แม่หมู
อ่า
อืม
ครับ
ยายน้อยเราแล่นไปคล้ายๆว่ายายน้อยไปลี้อยู่ไปลี้อยู่หม้องใดเขาก็นำ
ครับ
นำยายน้อย
อืม
นำบัดนี้ยายน้อยว่ากูสิลงให้เขาจับบ่เนาะกูหนีบ่พ้นหรอกเพราะว่าคันโดดลงมาเจ้าของย้านเจ้าของโตคอหักตาย
อ่า
มันขึ้นสูงแล้วนะ
ครับ
บัดยายน้อยเลยลงมาให้เขาจับเขาหุ้ม
ค่ะ
ครับ
หุ้มเขาสิฆ่ายายน้อยอย่างเดียวแม่
ครับ
ยายน้อยโลดสะเดิดคือเมียป๊าดซั่นขนาดกูบ่ได้ลักของเขาเขาให้กู
อืม
อ่า
เขายังสิฆ่ากูอยู่ว่าซั่นข้อยว่าอั่นแม่
อืม ครับ
ก็เลยหุ้มเมีย
ค่ะ
อืม
ว่าได้แล้วเด้เขาเอาเงินสมัยเก่าให้แล้ว
เงินห้าง
เงินห้างสมัยเก่า
ค่ะ
เป็นเหรียญบ่เป็นกลมๆบ่ยายหน่อย
เป็นเป็นกลมๆเป็นตั้งมันเอานั้นมัดใส่กันยายนี่แต่รู้จักว่าเป็นสีเงินเลย
ครับ
อืม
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 เป็นสีเงินเลยยายน้อยว่าโอ้มาคิดอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะมาคิดโอ้กูสิถูกเลขคักบ่งวดนี้เขายัดเยียดให้คักปานนี้เลย
อ่า โอ้ ครับ
บัดนี้ เอฟ ซี ยายน้อยสิฟังเด้อยายน้อยไปหาปู่สี่ศูนย์มาบางหนึ่งปู่สี่หกมา
อ่า ครับ สี่หก
พาไปคนงานไปเบิ่งดวงว่าคนงานก็ผ่านเบิดซุคน
ครับ
บัดโตยายน้อยเลยถามว่า อันที่พ่อเพิ่นมาอยู่นำนี่เพิ่นบอกเลขให้ถึกเพิ่นว่ายายน้อยบอกคนหลายโพดเพิ่นเอ้า
อื ม
ตัวเป็นสะพานบุญ
อ่า
เนาะพ่อเนาะคันพ่อได้ยินเนาะ
อืม
อืม
อัน ตัวเป็นสะพานบุญแล้วบอกคนพ่อให้แล้วเป็นหยังจังบ่อยากให้คน เออเป็นหยังจังบ่อยากให้คน
อืม
ผู้เพิ่นมาถามมันก็อยากถือเลขคือ
อ่า
ค่ะ
กันเพิ่นเลยมาถาม
ครับ
คือพ่อเป็นหยัง
อืม
เออปู่เพิ่นว่าบอกคนหลายโพดเพิ่น
อื
มันก็เลยเขียวขาดเจ้าของได้รางวัลใหญ่ๆแทนสิได้ตรงเป๊ะคือเฮา
ม อืม ครับ
มันก็มาเลยมาจังซี่นะ
อืม
ค่ะ
ปู่ปู่สี่หกว่า
ครับ โอ
เอฟ ซี
้
อืม
ครับ
เพราะว่าให้เพิ่นนั่งเบิ่งให้
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไปไสเป็นคนดำน้ำยายน้อยตลอดเพิ่นว่าแต่เจ้ามานี่เพิ่นก็เข้ามาเด้อว่าซั่น
เพิ่นว่า โอ
อื้ ม
เพิ่นว่า
อืมอืม
ติดตามแม่น้อยตลอดเนาะ
อืมติดตามมาตลอดที่ฝันน่ะก็ฝัน
อืม ครับ อืม
ฝันกับเพิ่นให้หั่นล่ะ เอฟ ซี งวดนี้ก็ยายน้อยก็บ่เปลี่ยนแปลงดอกก็ตัวเก่าหั่นล่ะเลขนั่นน่ะตัวเก่ายายน้อยว่าถือคักแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นก็บอกเด้ว่าให้ซับกันนะเลขกู
ตัวเก่า อ่า อ่า ให้ซับกัน
อืมเพิ่นไปบอกเพิ่นวังหนึ่งหั่นว่า
อ่า
เลขพ่อบอกมันซับกันเด้ออย่าให้มันซื้อตรงคักหลายว่าซั่น
อ่า
ซับแบบใดล่ะ
ครับ
ก็เลยถามเพิ่นน่ะนะ
อ่า
ค่ะ
ก็เลยถามปุ้ยน่ะ บอกแล้วบ่ต้องอย่ามาบอกรู้บอกว่าซับกันเท่านั้นพ่อ
ครับ
เพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
ห่วยซับกันก็สิบ่ว่าจังสิบ่ เอฟ เค เอฟ ซี เลขวังหนึ่งหั่นวังเดียวนี่เพิ่นบอกสองแปดหก
อ่า
ในเสี่ยวสองแปดหกมาไว้ท้ายเอาตรงนี้ไปไว้
อ่า สอง
แปดหกสามหกห้า
แปดหก สามหกห้า
เออนี่สิมาซื้อสองสิมาซื้อสองแปดหกเป็นเลข สามตัวรางวัลที่หนึ่งบ่ เอฟ ซี
อ่าครับเอา
เนาะ
ค่ะ
ไหลหน่อย องครักษ์ เพิ่นมาห้องอีกไป
เพิ่นบ่เพิ่นบ่ทันมาห้องเพิ่นก็มาห้องคือเก่าหั่นล่ะศูนย์สี่สองแต่ว่ามื้อนี้
นก ครับ อ่า อืม
เจ้าได้ยินบ่นกว่าหั่นน่ะน่ะเพิ่นมาห้องแม่นแล้วแม่นแล้ว
อ่า
ห้องเป็นอยู่แม่ เอฟ ซี ยายน้อยว่าโอ๊ย พ่อเพชรก็หลายแม่นอยู่บ่แม่น้อยว่าซั่นพ่อเพชรว่า
เอา เยหน่อยแต่ว่าผมว่า งวดที่แล้วตัวเก่าเพิ่นนี่ก็อย่าลืมดิเจ็ดเจ็ดหนึ่งน่ะ
เออสาม เออเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งอ่ะเห็นบ่พ่อเยหน่อยเพราะว่า หนึ่งสองเห็นบ่ครับ
อืม
มาออกย้อนหลังเห็นบ่
เออ
เจ็ดหนึ่งนี่ก็อย่าลืมนี่ครับผม
แต่ว่าอั่น แต่ว่าเลขกันแต่ว่ายายน้อยมักเลย เอฟ ซี เยินใจยายน้อยเด้อมักเด้อยายน้อยมักเก้าห้ากับหกห้า
ครับ อ่า
ค่ะ
แต่ว่ายังบ่สู้สี่ศูนย์สี่หนึ่งเด้
ครับ
อืม
สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
เลขยายน้อยว่าเด้ความคิดของยายน้อยเด้อคันเลขบ่มาสี่หนึ่งเลขสิออกสี่สองทันทีเลย
ครับ ครับ
สี่สองนี่น่าซื้อถิ่มไว้
อืม
ค่ะ
ยายน้อยว่า
ครับ
อืม
อืม
ยายน้อยคิดความคิดจากมันมาแต่ไสแต่ว่าความคิดของยายน้อย
อืม
คันเลขยายน้อยบ่ออกหกห้านี่มันสิออกแปดหก
ครับ
ค่ะ
อีหลีตัวยายน้อยนี่ฟันหกห้าแน่นอนยายน้อยมักแน่
อืม อ่า
อืม
เพราะเลขที่ปูเพิ่นให้หกตัวกะ
อืม สองแปดหกสามหกห้า
สองแปดหก สามหกห้า
อ่า
ครับท่านผู้ชมครับแต่ว่ายายหน่อยเพิ่นว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันยายหน่อย
ค่ะ
อ่า
เพิ่นเลยให้สามเก้าห้า
เออละสามเก้าห้า
นำเก้าหกห้าเก้าห้าครับท่านผู้ชมครับ
บาดมื้อคืนนี่นะมื้อคืนที่วันพระนั่นสวดมนต์แล้วมาฝันว่าไปนางผู้เฒ่าก็นั่งอยู่โต๊ะ
ครับ
เงินที่เขาเอาให้ใส่มือเป็นเงินคือมัดแล้วแต่ว่าเป็นคือเงินห้าเงิน
อืม
ค่ะ
ห้าบาทต่อกันให้เป็นเฮ็ดเป็นโค้งเป็นตัวเอสแหมยายน้อยเบิ่งคักนี่เป็นตัวเอสนะแต่ว่าเป็นเงิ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 นห้างเป็นตัวเอสงามงามเป็นเหลี่ยมๆ
อืม
อืม
ยายน้อยปาดเงินสมัยเก่ามันยังเหลี่ยมอยู่บ่เหลี่ยมจังใดก็ห่อดีคือหยังมันว่าเอาให้เจ้า
อืม
อืม
ฟ้าวเอาไปแม่ข่อยสิเห็นนั่นคล้ายๆว่าแม่แย่นั่งอยู่โต๊ะคือเรานอนหลับนี่ล่ะแม่
อืม
อืม
หมูแต่ว่าพอได้ยินว่าเอาเงินแล้วเรา
ค่ะ
อืม
เงือกหัวขึ้นแล้วอ้าวฮ้องบัดนี้เฮาก็ย้านท่านพ่อลูกเพิ่นบ
อืม
อืม
อกว่าเอาไปโลดแม่ข่อยสิเห็นว่าซั่นผู้
โอ
อ่า
นั้น้ว่า
ค่ะ
ครับ
แม่ข่อยสิเห็นว่าซั่น
อืม
คล้ายๆว่าแม่น่ะคือจังเป็นผู้เฒ่าคือจังเขาเจ้านอนหลับบัดพอได้ยินว่าเอาเงินให้ย้อยตื่นขึ้นมามันมาฮ้องแหม
ครับ
ค่ะ
สะเดิดขึ้นมาเอาเงินมามา ยายน้อยก็แล่นบัดนี้แล่นขึ้นไปไปลี้ลี้หม้องใดเขาก็นำแหม
อืม
นำยายน้อยนำแหมคือจังงวดวันที่ยายน้อยถือเขาเจ้าเขาก็ขายายน้อยที่เสียเมียไม้ทุบหัวยายน้อยที่เคยแม่ยายน้อยเขาให้ทุบคักยายน้อยตายยายน้อยสิถือหลายบางนึงอะ
ครับ
แต่ว่าถือแค่นั้นอันนี้เขาก็ไล่ไล่
อืม
อืม
ยายน้อยไล่ให้เขาจับเลยแล่น
อืม
อืม
ลงมาไปบ่มีทางสิไปให้เขาจับเลยเอาเสียจังไดกูก็เฮ็ดซะว่าซั่น
อืม
เขามาหุ้มห่อ
ค่ะ
จับได้แล้วจับได้ยายน้อยสะดุ้งขึ้นเลย
ครับ
ค่ะ
นั่นล่ะ
ได้เหรียญมา
อืม
ก็จะมีศูนย์ตรงกับกับสี่ศูนย์อยู่เด้
อืมเหรียญนั่นเขามาเอาใส่มือดิเขามาเอามาเงินเขามาใส่มือยายน้อยเด้มือยาย
ครับ อืม
ค่ะ
น้อยนี่ก็หาเด้แต่ว่าก็เว้าซื่อๆดอกว่า
อืม
เอฟซี
อ่า
แต่ว่ายายน้อยเว้าให้ฟังอะนะ
ครับ
ค่ะ
อันคันแม่นว่านี่ยายน้อยว่าสิซื้อเลขเลขเป่าคันมักเป่าว่าบ่เว้าถึงบอกว่ายายน้อยว่าไปนำอยู่
อืม
เพราะว่าเงินน่ะมันก็ส่งเป็นตัวเอสแม่นบ่มือยายน้อยนี่ก็หานะ
ครับ อืม
หามันหนีคนความคิดซื่อๆดอก
ก็เลยมักเป่าหาหานำ
เออมักๆเป่าหาซื่อๆ
อืม
เอฟ ซีแต่ว่าเลขยายน้อยยายน้อยสิบอกเลยว่าสามหกห้าสามเก้าห้า
ครับ ครับ
สี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่สองเท่านั้น
อ่า เท่านั้น
ค่ะ
อืมเพราะนกฮ้องมันก็สี่ศูนย์มันอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะสี่ศูนย์สี่
แต่ว่า
ค่ะ
ศูนย์สองแม่นบ่
อ่า
เออ
นกห้องสี่ศูนย์สองกับสี่ศูนย์สี่สองก็ตรงกันเนาะยายหน่อย
เออเออ เออ เออมันก็ซื้อมาแม่
ฝาก
ซื้อมาใส่กันแม่นี่
ยายหน่อยอย่าลืมฝาก เอฟ ซี ไว้นำเด้อว่างวดที่แล้วที่เป็นห้องเจ็ดหนึ่ง
เออ เออ แม่นอยู่
เจ็ดหนึ่งก็อย่าลืมเนาะยายหน่อยเนาะ
เออซื้อเลขเพิ่นมันเคยออกน้ำก้นเคยออกน้ำก้นสิบสองเป็นตัวอย่างเฮาแล้วแม่นบ่ล่ะ
อ่าเคยออกน้ำกลน อืม อืม
ค่ะ
ครับ
เออย้อนมาว่ามันบ่มักสิบสองแล้วมันเลยบ่ซื้อบางหนึ่งหั่น
อืม
ค่ะ
มักแต่สองศูนย์นั่นพ่อบอกหลายๆนั่นน่ะ
อืมก็จังไดก็กันเจ็ดหนึ่งไว้น้ำเนาะยายหน่อยเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ครับติดไว้น้ำเด้อครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมครับอ่าเพราะว่างวดหนึ่งสองนะครับผมเพราะว่างวดก่อน งวดก่อนงวดเมื่อกี้นี่ครับ
งวดก่อนศูนย์หกนี่เออ
เพิ่นก็อืมเพิ่นก็บอกสิบสอง
อ่าสิบสองบอกสิบสอง
อ่า แมน มันมาออกงวดนี้ครับท่านผู้ชมถ้าท่านใดได้ตามเนาะครับเนาะได้ชมคลิปของงวดที่แล้วครับจังใดก็อย่าลืมกันไว้นำเจ็ดหนึ่งแต่ว่าผมก็มักอยู่ที่เยอะหน่อยเจ็ดหนึ่ง
แม่นบ่
แมนครับผม
คันเลขมาหลักเจ็ดนั่นจักมันสิเจ็ดหยังแล้วแต่ว่ายายน้อยนั่นยายน้อยมักหกห้า
มักหกหาเก้าหา
เออคันหกเจ็ดนั่นตามที่ เอฟ ซี ถามว่าบ้านเลขที่ยายน้อยนั่นหกเจ็ด
ครับ
คันเว้าไปหลายมันยังหลายตัว
เอฟซี มีถามหลายคนอยู่ว่ายายหน่อยเพิ่นอายุเท่าไหร่น้อสั่นฝากถามยายหน่อยเพิ่นแหน่สั่น
เออ หกสิบห้าปี
หกห้าโอ้คือ
อ่าหกสิบห้าปี
คือมาตรงกับตรงกับเลขฝันเนาะ
เออหกห้า
อายุได้หน่อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชม
หกสิบห้าปี
บ้านเลขที่เลยครับ
อ่า บ้านเลขที่หกสิบเจ็ด
บ้านเลขที่หกสิบเจ็ดเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องก็มีมีคอมเมนต์ถามอยู่ยายหน่อยว่าถามบ้านเลขที่ยายหน่อยให้แน่ยายหน่อยบ้านเลขที่หกสิบเจ็ดครับอายุยายหน่อยหกสิบห้า
เออ จ้า แต่ว่าไปหาพ่อปู่วังหนึ่งอั่นไปหาปู่วังหนึ่งก็ดีใจเพิ่นบอกว่าคันสิไปเมืองนอกเมืองนานั่นเออพ่อเพิ่นบ่อยากให้ไปดอก
ครับ อืม
บ่อยากให้ไปเป็นจั่งใดปู่อันได้ถามเพิ่นนั่นล่ะว่าเอ้าปู่นั่งเบิ่งให้ดูว่าพ่อเพิ่นนั่นให้เลขถูกเป็นหยังคือบ่จังจังเพิ่นก็เลยว่าอย่าเว้าจั่งซั้นให้จังเด้อเจ้าของบ่จังเอง
ค่ะ
อ่า <laughs> เอาท่านผู้ชมครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าให้สับหั้นเด้ เอฟ ซี
ครับ
ค่ะ
เลขพ่อเพิ่นให้ถูกแล้วเด้เอฟซีเพิ่นว่า
สองแปดหกสามหกห้าซื้อซับ
เพิ่นให้ซื้อสับกัน
ซับหน้าซับหลังไว้นำ
เออสับหน้าสับหลังเพิ่นว่า
อ่าครับท่านผู้ชมเอาครับมาชมครับน้ำกันว่าแนวทางของยายหน่อยเน้นตัวใดครับผมครับท่านผู้ชมครับบ่าวทอมาตามโค้งสุดท้ายน้ำยายหน่อยเด้อครับผมครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับยายหน่อยยังย้ำความฝันครับหกโตสองแปดหกสามหกห้าแต่ว่ายายหน่อยว่าอย่าลืมซับหน้าซับหลังเด้อครับพี่น้องครับแต่ยายหน่อยฟันครับผมครับชุดสามหกห้ายายหน่อยกันไว้ว่าสามเก้าห้าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับฟันสองตัวที่หกห้ากับเก้าห้าสามเก้าเป็นตัวกันตัวร่องครับล่างครับผมสี่ศูนย์สี่หนึ่งครับตรงกับเลขนกมะห้องบอกสองศูนย์สี่ครับก็จะมีสี่ศูนย์สี่สองครับอย่าลืมครับผมงวดที่แล้วห้องบอกเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับเจ็ดหนึ่งติดไว้น้ำเด้อครับท่านผู้ชมครับเอาพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับนี่ครับผมโค้งสุดท้ายยายหน่อยครับแคปเอาครับผม
เพิ่นบอกแล้ว ฮัลโหล เฮ้ย เป็นจั่งใดหลานน้อยให้ดี
ครับ เอาครับก็ตามนี้เนาะครับเนาะครับ
จ้า
เอาคลิปนี้ก็ขอบคุณยายหน่อยเด้อครับท่านผู้ชมครับ
จ้า จ้าสวัสดีจ้าเอฟ
เอา ครับฝากไว้ที่เก่าครับ
ซีทุกคนจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าแม่หมู